มีกลิ่นตัวเหงื่อออกเยอะกลิ่นเปรี้ยวนะคะเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะให้ไปแก้ที่ลำไส้แสดงว่าลำไส้ของเรามีปัญหาลำไส้เนี่ยแก้อะไรบ้างแก้ที่เรื่องของกระเพาะอาหารย่อยนะคะเรื่องของกรดไหลย้อนเช็คตัวเองว่าเป็นไหมนะคะกรดไหลย้อนก็คือลักษณะของการย่อยอาหารที่เสีย ก็คือการย่อยที่แบบไม่สมบูรณ์นั่นเองคืออาจจะกินอาหารเยอะเกินไปอะค่ะหรือชอบกินน้ำผลไม้หลังอาหารน้ำเย็นหลังอาหารมันจะทำให้ท้องอืดย่อยไม่หมดกลายเป็นน้ำในท้องเน่าอยู่อย่างนั้นนะคะกลายเป็นน้ำผสมกับอาหารแล้วมันขับออกทางลำไส้ไม่ได้ขับออกไม่ได้คือมันย่อยไม่สมบูรณ์นั่นเองคือจะเป็นน้ำเน่าอย่างเงี้ยพอกินอาหารทับเข้ามาทับเข้ามาใหม่ก็จะกลายเป็นกรดไหลย้อนเรื้อรังนะคะดังนั้นวิธีแก้ของกรดไหลย้อนคือห้ามกินอาหารเยอะเกินไปนะคะห้ามกินน้ำเยอะตอนที่กินข้าวพอกินข้าวเสร็จมื้อหนักๆอะค่ะรอให้มันย่อยให้เสร็จก่อนหรือกินสักน้ำสักครึ่งแก้วพออย่าไปกินน้ำแก้วใหญ่ครึ่งแก้วเพื่อให้อาหารมันลงก็พอนะคะจากนั้นน่ะพี่รอสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะให้มันย่อยเต็มที่ก่อนหลังจาก1ชั่วโมงแล้วโอเคเราไปกินน้ำเยอะได้ละหลังอาหารนะคะขอย้ำเลยห้ามกินผลไม้หลังอาหารทุกชนิดเพราะว่าน้ำจากผลไม้มันจะทำให้น้ำย่อยเจือจางแล้วก็ ปริมาตรของท้องเนี่ยมันจะเยอะขึ้น เรากินน้ำอัดเข้าไปอีกจากอาหารแค่เนี้ยกินผลไม้มันจะขึ้นไปแค่นี้กินน้ำมันจะขึ้นไปแค่นี้แสดงว่าน้ำย่อยมันจะเจือจางละการย่อยอาหารมันจะน้อยลงละไม่ดีเนาะห้ามกินนมถั่วเหลืองและนมวัวหลังอาหารเพราะว่าอย่างกินนมหลังอาหารปุ๊บ ยิ่งย่อยยากเพราะน้ำจากนมวัวมันจะทำให้ท้องอืดเนาะการกินนมอ่ะกินตอนท้องว่างนะคะไม่ใช่กินหลังอาหารนะแล้วบางคนแบบกินนมเยอะเกินไปท้องก็อืดด้วยเป็นกรดไหลย้อนถ้าเป็นไปได้คนที่เป็นกรดไหลย้อนนะงดกินนมวัวแบบ 100% นะคะแบบนี้จะช่วยได้แล้วก็เวลาดื่มน้ำระหว่างวันดื่มแบบจิบๆทุก 15-30 นาทีไม่ให้ท้องอืดอย่ากินทีเดียวพรวดเดียวจบนะคะอย่างนั้นไม่ได้แล้วกินน้ำเนี่ยให้กินพอประมาณนะคะจับความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักว่าเรารับได้แค่ไหนให้มันไม่จุกไม่อืดร่างกายแต่ละคนรับน้ำไม่เท่ากันบางคนบอกว่าไปเห็นข้อมูลมากินน้ำเยอะผิวใสอัดไป3ลิตรเจ้า พออัดไป3ลิตรปุ๊บมันท้องอืดจุกกรดไหลย้อนขึ้นอาหารไม่ย่อยเกิดแพนิคใจสั่นไปหมดเลยเนี่ยน้ำมันตีขึ้นมันล้นกระเพาะน้ำมันล้นปอดตีขึ้นหัวใจเสียดดังนั้นเนี่ยเวลาดื่มน้ำนะคะให้ประมาณตัวเองไหวนะคะดื่มน้ำยังไงก็ได้ให้เท่าที่เรารับไหวไม่จุกไม่อืดไม่ต้องกิน3ลิตรทุกคนนะร่างกายทุกคนไม่สามารถรับน้ำได้3ลิตรอาจจะลิตรเดียว 1.5 ลิตรก็พอให้มันไม่อืดอันนี้เพื่อสุขภาพก็กินพอประมาณตามนี้ค่ะ